สวัสดีค่ะแม่ออนงานถักโครเชต์นะคะ มาถึงคลิปนี้แล้วนะคะเพื่อนๆแถวที่18ที่แม่ออนคุยไว้เมื่อตะกี้เนี่ยนะคะ งานมันก็จะประมาณนี้แล้วนะคะ งานประมาณนี้ เราต้องมาเริ่มเม็ดแตงตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่ออนจะสาธิตให้ดูนะคะ จะสาธิตให้ดูนะคะ ทำหลักกั้นเสร็จแล้วนะคะทำหลักกั้นเสร็จแล้วเราก็โซ่6โซ่2นะคะ โซ่1นะคะโซ่1โซ่1ทีนี้เราจะปิด ตรงลูกสับปะรดนี่ค่ะเราทำโซ่1นะคะเมื่อเราทำหลักกั้นเสร็จแล้วนะคะเราก็โซ่ขึ้นมา1หลักนะคะโซ่1โซ่แล้วก็พันหัวเข็มข้ามมาเลยนะคะข้ามมาเลย ข้ามมาที่หลัก ฝั่งนี้นะคะทำเป็น2หลักนะคะแล้วก็โซ่2แล้วก็ทำหลักอีก2หลักนะคะเพื่อนๆ ทำหลักอีก2หลักนะคะ มันก็จะได้ปิดงานแบบนี้นะคะ จะปิดงานเขาเรียกว่า ปิดดอก นะคะตรงนี้ก็จะเป็นยอดดอกแล้วค่ะตรงนี้ก็จะปิดแล้วนะคะแล้วทีนี้พอมาถึงที่เราแตกเม็ดแตงออกไปเนี่ยนะคะแตกเม็ดแตงออกไปเนี่ย พอได้หลักตรงนี้ปุ๊บนะคะปิดตรงนี้ปุ๊บเราก็จะมาเริ่มทำตรงนี้นะคะเริ่มทำตรงนี้ ก็แม่ออนก็จะ แถวนี้แถวที่18นี่โซ่5เลยนะคะโซ่5ตลอดเลย โซ่5นะคะ เราต้องทำเม็ดแตงตั้งนะคะพันหัวเข็มล้วงลงไปดึงขึ้นนะคะ แล้วก็ควัก2นะคะพันหัวเข็มล้วงลงไปดึงขึ้นควัก2นะคะทีนี้ควัก3นะคะนี่จบเลยแล้วก็ ขยับให้แน่นนะคะนี่ก็เป็นเม็ดแตงนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็โซ่5 1 2 3 4 5นะคะ5แล้วทำยังไงทีนี้5แล้วเราพันหัวเข็ม1ครั้งเรามากิ้มนะคะทีนี้ กิ้มตรงหัวหลักนี่ค่ะกิ้มตรงหัวหลัก2หลักเนี่ยเรากิ้มหลักแรกก่อนนะคะกิ้มลงไป พันหัวเข็มนะคะกิ้มลงไปดึงขึ้นดึงขึ้นควัก2นะคะพันหัวเข็มกิ้มลงที่เดิม ดึงขึ้นควัก2นะคะ แล้วหลังจากนั้นควัก3นะคะ เนี่ยเราก็จะได้เม็ดแตงแล้วนะคะ ทีนี้ เราก็ โซ่นะคะโซ่3 4 5โซ่5นะคะพันหัวเข็ม พันหัวเข็มปุ๊บกิ้มมาตรงหลักนี้นะคะ หลักที่เหลือนี่นะคะสองขาที่เราทำไว้เนี่ยหลักนี้เราทำไปแล้วเหลือหลักนี้กิ้มลงไปเลยดึงขึ้นควัก2นะคะพันหัวเข็ม จิ้มลงควักขึ้น ควักสองนะคะควักสองทีนี้ถัดไปควักสามนะคะอ้าวก็จะได้งานแบบนี้นะคะ ได้งานแบบนี้เป็นสองแฉกแล้วค่ะโซ่ห้านะคะโซ่ห้าโซ่ห้านี่เริ่มเป็นสองแฉกแล้วนะคะตรงนี้ เขาเริ่มว่าแตกเม็ดแตงออกไปนะคะ ขยายเม็ดแตงออกไป แทนสับปะรดนะคะ แล้วหลังจากนั้นโซ่นะคะโซ่ห้า 1 2 3 4 5พันหัวเข็มนะคะทำเม็ดแตงอีกมุมนี้นะคะ มุมติดกับหลักของเรานี่แหละค่ะ1 2นะคะพอควักเสร็จแล้วก็ควักสุดท้าย3ควัก3นะคะ ก็จะได้เม็ดแตงอีกเม็ดหนึ่ง เม็ดแตงรอบนี้จะเป็นเม็ดแตงอยู่ที่4เม็ดนะคะ1 2 3 4โซ่กั้นคือ5นะคะ1 2 3 4 5นะคะโซ่กั้นนี่คือ5 5โซ่นะคะจะได้เม็ดแตงอยู่ที่1 2 3 4 4เม็ดนะคะ รวมกับแถวกั้นนะคะทีนี้โซ่5 1 2 3 4 5ทำแถวกั้นนะคะด้วยการทำหลักนะคะ ทำหลัก2หลักปุ๊บ โซ่2นะคะ โซ่2พันทำหลักอีก2ครั้งนะคะ2ครั้ง จะได้เป็นแถวกั้นแล้วค่ะแถวกั้นเราก็จะมาอย่างนี้มันก็จะมา ติดตรง สับปะรดเรานี่แหละค่ะ ส่วนวิธีการจะปิดสับปะรดนะคะเราก็โซ่1นะคะ พันหัวเข็มข้ามมาหลักนี้เลยมาล้วงตรงหลักนี้เลยนะคะ ล้วงแถวกั้นหลักนี้เลย ด้วยการทำหลักอีก2หลัก โซ่อีก2พันหัวเข็มทำหลักอีก2หลักนะคะ1หลัก2หลักนะคะ ก็จะได้งานแบบนี้สวยไหมเอ่ยนะคะงานแบบนี้ ทีนี้เรามาต่อเลยนะคะ ต่อด้วยโซ่5นะคะทีนี้1 2 3 4 5พันหัวเข็มล้วงลงไป ควัก2พันหัวเข็มล้วงลงไปควัก2ควัก3โอเคได้เม็ดแตงนะคะโซ่5 1 2 3 4 5พันหัวเข็มทีนี้ทิ่มนะคะจิ้มเอาตรงหัวหลักตรงนี้นะคะจิ้มขึ้นมา ล้วง2พันหัวเข็มจิ้มควักขึ้นมาพันหัวเข็มล้วงปุ๊บ เขาเรียกว่าอะไรล้วง แล้วก็จะได้เป็น3นะคะ ล้วงอีกทีหนึ่งนะคะควักอีกทีหนึ่งก็จะเป็นเม็ดแตงเม็ดที่2นะคะหลังจากนั้น1 2 3 4 5พันหัวเข็มมาจิ้มเอาตรงหัวหลักหัวนี้นะคะใกล้ๆกันนี่ค่ะ จิ้มดึงขึ้นมา ควัก2พันหัวเข็มจิ้มลงที่เดิมควักขึ้นมา ล้วงควัก2นะคะ ควัก3นะคะ ได้เม็ดแตงมา3เม็ดแล้วนะคะ1 2 3นะคะเม็ดแตงรอบนี้จะอยู่ที่4เม็ดนะคะ1 2 3 4นะคะ ทีนี้ก็1 2 3 4 5โซ่ก็จะเริ่ม5แล้วนะคะ ทีนี้พันหัวเข็มล้วงลงไป ควักเหลือ2พันหัวเข็มล้วงควัก2ให้เหลือ3นะคะรอบสุดท้าย หมดเลยนะคะ จะได้เม็ดแตงเม็ดที่4มาแล้วนะคะ เม็ดแตงเม็ดที่4 1 2 3 4เม็ดแตงเม็ดที่4แล้วทำยังไง โซ่5นะคะ1 2 3 4 5โซ่5แล้วทำแถวกั้นก็พันหัวเข็มทำหลัก2หลักนะคะ พันหัวเข็มทำหลัก2หลัก แล้วก็โซ่2พันหัวเข็มทำหลักอีก ครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ งานจะเป็นแบบนี้ให้จนครบรอบเลยนะคะจนครบรอบเลย แล้วหลังจากนั้นเราโซ่1นะคะโซ่1เพื่อเราจะข้ามมาฝั่งนี้ เราต้องโซ่1ก่อนถ้าเราไม่โซ่มันจะลังนะคะมันจะไม่สวยโซ่1ก่อนแล้วก็พันหัวเข็มข้ามมาเลยนะคะ ข้ามมารั้วข้างนี้นะคะ ก็ทำหลักเหมือนเดิม2หลักนะคะแล้วก็โซ่2ทำหลักอีก2หลักนะคะ ทำหลักอีก2หลักนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะงาน โอเคไหมคะ ความสวยเริ่มบันเจิดแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวแม่ออนทำตรงนี้ให้ดูอีกทีหนึ่ง โซ่5นะคะ2 3 4 5หลังจากเราทำหลักกั้นตรงนี้ปิดลูกสับปะรดแล้ว ตรงที่เราแตกลายนี่ค่ะแตกลายเม็ดแตงนี่ให้ทำโซ่5นะคะ แถวที่2คือโซ่5แถวแรกที่แม่ออนทำเม็ดแตง2เม็ดเนี่ยโซ่4ก่อนโซ่4แล้วก็โซ่2โซ่1ก่อนตรงนี้แม่ออน สาธิตไปแล้วคลิปเมื่อกี้นี้นะคะต่อไปนี้ก็จะเป็นโซ่5เลยนะคะ พอโซ่5แล้วทำยังไงก็พันหัวเข็มนะคะ ล้วงลงไปดึงขึ้นควักมา2พันหัวเข็มล้วงลงไปดึงขึ้นควักมา2นะคะแล้วหลังจากนั้นควัก3นะคะจะได้เม็ดแตงนะคะเนี่ยคือเม็ดแตงนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็โซ่5นะคะ3 4 5แล้วก็ทำเม็ดแตงตรงเม็ดแตงตรงกลางนี้นะคะต้องจิ้มเอานะคะจิ้มตรงหัวหลักนี้ค่ะ จิ้มแล้วควักนะคะนะควัก2พันหัวเข็มจิ้มลงไปควักที่เดิมนะคะจิ้มที่เดิมนะคะ ประมาณนี้นะคะแล้วก็รวบเลยง่ายๆค่ะง่ายๆเราได้เม็ดแตงแล้วทำไงโซ่5นะคะ4แล้วก็5 4แล้วก็5ก็พันหัวเข็มมาจิ้มตรงหลักติดกันนี้นะคะหลักติดกันที่เราทำไว้ จิ้มลงไปเลยนะคะดึงขึ้น ควัก2นะคะพันหัวเข็ม จิ้มลง ดึงขึ้นมา ควัก2นะคะหลังจากนั้นควัก3นะคะ นะก็จะได้ประมาณนี้แล้วได้3เม็ดแล้วนะคะพอเสร็จแล้วก็1 2 3 4 5นะคะพันหัวเข็มล้วงลงไปช่องนี้เลยค่ะ ทำเม็ดแตงเหมือนเดิมนะคะทำเม็ดแตงเหมือนเดิม ล้วง3จบนะคะเนี่ยจบเลยทีนี้แล้วหลังจากนั้นก็มาทำแถวกั้นแถวกั้นก็โซ่5เหมือนเดิมนะคะ2 3 4 5ทำแถวกั้นด้วยหลัก2หลักนะคะ หลักที่1หลักที่2นะคะ แล้วก็โซ่2นะคะโซ่2แล้วก็ทำอีก2หลักนะคะทำอีก2หลัก โอเคนะคะเนี่ยแล้วหลังจากนั้นโซ่1นะคะโซ่1ข้ามนะคะ ข้ามมาเพื่อเราจะปิดลูกสับปะรดนี่ค่ะ ก็ทำหลักอีกเหมือนกันนะคะ2หลักนะคะ2หลัก แล้วหลังจากนั้นก็โซ่2นะคะทำอีก2หลักนะคะ ทำอีก2หลัก เนี่ยโอเคนะคะงานก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะงานจะออกมาแบบนี้ ตอนนี้เม็ดแตงได้แถวที่18เม็ดแตงได้4เม็ดแล้วนะคะได้4เม็ด โซ่5โซ่5หมดเลยนะคะแต่ตรงที่ปิดกั้นลูกสับปะรดนี่โซ่1นะคะ ถ้าคลิปนี้ เพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์นะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ออนด้วยนะคะ จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ